สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศ พี่น้องที่ไปสู่การสู่งานอยู่ต่างประเทศ พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านสู่คนครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าทางช่องวาริน channel พี่น้อง มื้อนี้ผมก็ได้เมนูนึ่งปลาลวกผักตำแจ่วปลาร้าพี่น้อง ลวกผักก็สิมีผักเนาะ นอด นอคา ผักบุ้งแหน่ ผักตำนิล นึ่งบักเขือ ต้มหน่อไม้ บักแตงนำพี่น้อง แนวมาแก้เผ็ด บักเงาะพี่น้อง บักเงาะ ไปทางใต้ ขออนุญาตไปทางใต้พี่น้อง นึ่งปลานี่จักปลาอิหยังบุ เพิ่นได้มาสองชิ้นใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวกันนึ่งใหม่ๆ อุ่นๆ มากินอยู่บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ข้างหลังก็จะมีงัวมีควายกินหญ้างามๆ อยู่ มาแซ่บๆ นำผมพี่น้อง คือเก่าคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้อง สู่ผู้สู่คน นึ่งปลาอิหยังบุเพิ่นเอิ้น บ่ฮู้จัก เพิ่นว่าอยู่ลืมพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง คำใหญ่ๆ เน้นๆ เลยพี่น้อง โอ้ ขอท่าพี่น้อง นึ่งปลา ปลาอิหยังบุ ผักก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง เก็บเอาอยู่สวนเจ้าของ เก็บใหม่ๆ สดๆ เฮามานึ่งจั่งซี้มันสิหวานๆ พี่น้อง ฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย แขกบ่ได้รับเชิญมาแล้ว เป็นผักเป็นหมี่พี่น้อง ขึ้นนำฮั้วนำสวนบ้านเฮา ขอเก็บกันมากินได้ ผมไปอยู่เมืองนอกนี่ สิไปเก็บไปตองบ่ได้เด้อพี่น้อง ขอกันบ่ได้เมืองนอก แม่นเจ้าของสิกินบ่กินก็ซ่าง ไปขอบ่กันบ่ได้พี่น้องเมืองนอก บ่ เมืองนอกเขาบ่คือบ้านเฮาพี่น้อง ไปขอกันขอกินกันบ่ได้ ปล่อยเหี่ยวก็เหี่ยวอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าคันไปจับมากินแล้วเป็นเรื่องเป็นราวโลดพี่น้อง ต้มหน่อไม้สดๆ พี่น้อง หวาน พี่น้องผู้ไปสู่การสู่งานอยู่ต่างประเทศเห็นบรรยากาศจั่งซี้คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง แต่ผมไป แต่กี้ผมไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก กินข้าวยามมื้อแลงก็เบิ่งจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็คิดฮอดบ้านบัด ฝูงบินต่ำ ตำแจ่วปลาร้าพี่น้อง กับนึ่งปลาเข้ากัน พี่น้องครับ <coughs> เห็นผมกินแล้วคืออยากหามาจัดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแดดทางหลัง ฮ้อนคักฮ้อนแน่บ้านเฮา สิเป็นส่วนท้องมันพี่น้อง มันมีมันแทรกจักหน่อยมันแซ่บ แนวแก้เผ็ดพี่น้อง บักเงาะ <coughs> บักมังคุด หวานอยู่พี่น้อง ผมไปอยู่เกาหลีพี่น้อง หมากมังคุดเนี่ย สี่ห้าหน่วย สี่ห้าหน่วย 10,000 วอน 10,000 วอน สี่ห้าหน่วย เกือบ 150 บาทพี่น้อง บาดนี้บ่แม่นเป็นสดเด้บาดนี้ เอาไปไว้โดนเลย ลางเทื่อก็เหี่ยวจนแห้งพี่น้อง แต่ปานนั้นยังได้ซื้อเขากินอยู่ บาดมาฮอดบ้านแท้ๆ มันหลายๆ บ่อยากบัดพี่น้อง บักเงาะจั่งซี้ ก็มีแต่บักเงาะอัดกระป๋อง บักเงาะสดๆ บ่มีพี่น้อง อัดกระป๋องแหน่ แช่แข็งจั่งซี้พี่น้อง บักเงาะเอาไปขาย เขาเอาไปขายให้จั่งใดก็ได้ซื้อกินพี่น้อง ย้อนมันบ่มี ย้อนความอยาก เอาพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็เอาเป็นว่า บ่เบิดพี่น้อง นึ่งปลา อิ่มก่อน ว่าได้กินแข่งควาย ควายบ่อิ่มจักเทื่อ ก็เลยอิ่มก่อนควายพี่น้อง ท้ายคลิปนี้คือเก่าครับ พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางช่องวาริน channel ท้ายคลิปนี้บ่ว่าสิเป็นภาพหรือวาจาอันใดที่บ่ถูกบ่ควร ก็ขอโทษขออภัยพี่อภัยน้องสู่คน คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ